ผมอยากจะเล่าเรื่องที่อาจจะตรงใจใครหลายคน เรื่องของพี่เอเพื่อนเก่าผมเอง พี่เอเนี่ยเก่งมาก เรียนจบมาก็ได้งานเงินเดือนสูงลิ่ว ใครๆก็อิจฉา ชีวิตดูดีดีไปหมด แต่รู้ไหมว่าเบื้องหลังรอยยิ้มของพี่เอมันมีอะไรมากกว่านั้น วันหนึ่งผมนัดเจอพี่เอกินกาแฟกัน เป็นไงบ้างวะเอ สบายดีเปล่า ผมถามด้วยความเป็นห่วง พี่เอยิ้มใหญ่ๆ แล้วตอบว่า ก็เรื่อยๆ แหละ ผมสังเกตเห็นว่าสีหน้าพี่เอไม่ค่อยดี เลยถามต่อว่ามีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า บอกได้นะ พี่เอถอนหายใจยาวๆ แล้วเล่าให้ฟังว่า เงินเดือนเยอะจริง แต่หนี้ก็เยอะตาม ผมตกใจมาก หนี้อะไรวะ เยอะขนาดไหน พี่เอเล่าว่าชีวิตพี่เอวนเวียนอยู่กับการผ่อน ผ่อนรถ ผ่อนคอนโด แถมยังมีบัตรเครดิตอีกหลายใบ ไลฟ์สไตล์มันสำคัญกว่าการเก็บเงิน พี่เอเคยพูดไว้แบบนั้น แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้พี่เอเริ่มคิดใหม่แล้ว พี่เอเริ่มตระหนักว่าการมีเงินเดือนเยอะไม่ได้แปลว่าชีวิตจะมั่นคง ถ้าเราไม่รู้จักบริหารจัดการเงินให้ดี สุดท้ายพี่เอตัดสินใจปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ เริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่าย ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และพยายามเคลียร์หนี้สินให้เร็วที่สุด เรื่องของพี่เอสอนให้ผมรู้ว่า เงินเดือนเยอะเป็นเรื่องดี แต่การบริหารจัดการเงินสำคัญกว่า อย่าให้ไลฟ์สไตล์มาทำร้ายอนาคตทางการเงินของเรานะครับ